พันตำรวจเอกยิ่งยศฉลาดปรุ ผู้กำกับสน.นิมิตรใหม่ขับเคลื่อนมาตรการตำรวจปิดล้อมตรวจค้นแรงงานต่างด้าวในตลาดหทัยมิตรไม่พบทำผิดกฎหมายแย่งอาชีพคนไทย เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พันตำรวจเอกยิ่งยศฉลาดปรุ ผู้กำกับสน.นิมิตรใหม่ นำกำลังร่วมกับรองผู้ช่วยสิ่งแวดล้อม และสาธารณสุขหัวหน้าเทศกิจสำนักงานเขตคลองสามวาระดมกำลังบูรณาการร่วมปิดล้อมตรวจค้นต่างด้าวเข้าเมืองมาผิดกฎหมายภายในตลาดหทัยมิตรถนนหทัยราษฎร์แขวงและเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานคร ตรวจแผงค้าขายประมาณ แปดสิบ แผง พบผู้ขายส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างด้าวที่เข้าเมืองมาโดยถูกกฎหมาย และเป็นลูกจ้างคนไทยที่เป็นเจ้าของแผงค้าตัวจริงการตรวจค้นปูพรมครั้งนี้ไม่พบแรงงานต่างด้าวเข้ามากระทำผิดกฎหมายหรือทำงานผิดประเภทที่สงวนให้ไว้คนไทยทำงานเท่านั้นพันตำรวจเอกยิ่งยศฉลาดปรุผู้กำกับสนนิมิตใหม่กล่าวว่า ตามนโยบายพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผบ.ตำรวจ ให้ปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติแรงงานต่างด้าวกระทำผิดกฎหมายและแรงงานต่างด้าวประกอบอาชีพโดยผิดกฎหมายการลงพื้นที่ตรวจครั้งนี้ผู้ประกอบการให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี และไม่พบแรงงานต่างด้าวกระทำผิดกฎหมาย